อืม
เพราะว่าความเป็นเจ๊ส้ม ชิงฉาบ จ้ะ
อืม อ่าวันนี้ก็ได้มาถวายผ้าห่ม ผ้าสบายห่มพระประธาน ผ้าสบายห่มพระอัครสาวก
ขออนุญาตออกก่อน
ที่วัดม่วงโคราชนะ
อ่ะยกถวาย
ต่อไปก็เตรียมรับ
จ้ะ
รับพรก่อนเนาะค่อยห่มผ้า
รับพรก่อน
เออรับพรก่อนรับพรกับท่านเจ้าว่าท่านพระครูก่อน
เตรียมกวดน้ำเลย อยู่ข้างหลัง
ไม่ต้องตลับปัดแล้วเอาเลย ฮะ ฮะ
ไม่ต้อง
ฮะพนมมือว่าเลยเนาะ
กวดน้ำเทวดาประจำตัวเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
อ้าว อ่ากวดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตนังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถามณิโชติระโสยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัส